แล้วลูกก็บ่เฮ็ดแต่ในยุคแรกคือที่บังกรพุทธเจ้าก็ให้เฮาฮู้จักการทานในยุคนั้นจะขึ้นสวรรค์ได้ง่ายเพราะว่าคนเฮาบ่มีจิตโลภแบ่งกันกินหน้าตาเหมือนสัตว์แต่จิตใจเป็นพระพุทธะต่อมาก็คือในยุคแดงยุคพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหน้าก็เป็นคนจิตใจก็เริ่มเป็นคนแล้วคนก็เริ่มบ่ฮู้ว่าไผผู้ดีผู้ร้ายนะ นี่แหละก็เริ่มเล่นเป็นคนอันในสังคมเฟกฟอนคู่มือนี่ถือกระเป๋าเจมบอลหน้าเหมือนพระพุทธะแต่จิตใจเป็นมารเยอะแยะแบนบอกมาหลอกคนน่ะนั่นแหละจิตใจของคนเราเริ่มไม่ปกติหรือเริ่มเฟะฟอนสังคมเริ่มเฟะฟอนมีการเห็นบ่ ที่คอลเซ็นเตอร์อะไรตัวเงินเอากับพวกนี้แหละ
อืมอืม
ทำของปลอมมาค้าขายทำยาแล้วก็โฆษณาว่าดีพอไปกินแล้วมีเกิดอันตรายไม่ได้คิดถึงผลเสียของมนุษย์นี่ก็คือทำเพื่อโลก เขาจึงได้หักล้างกันกูมือนี่แล้วคนที่เป็นมะเร็งมะเร็งนี้ก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเรา หากเราละได้ก็ละ ทำไมในยุคนี้เป็นมะเร็งกันเยอะในสมัยพ่อแม่เฮามีหมอบ่ค่ะเพราะว่าในสมัยยุคนั้นบ่ค่อยได้กินเนื้อกินสัตว์พอปานใดเด้อค่ะคันอยากเต่าอยากแล่นก็จังไปหาขัวเถื่อหนึ่งบ่ได้ขามาขายแม่หยังบ่อยากก็อย่ากิน
แม่นอยู่เออ
พอไปเอาลาบเท่ามากก็กินเท่ากินผักกินหญ้าไม่ได้เอาชีวิตของคนมากินมากมาย
เดี๋ยวนี้กินจนเบิดจนบ่ยัง
ทุกวันนี้
โอ้มาขาย
เอามาขายมาค้าคนค้าคนขายบาปไหมร่วมกัน ถ้าจะบ่สั่งถ้าเจ้าบ่ซื้อข่อยข่อยสิหามาหยังแม่นบ่มีแต่ขอเศร้าหาแม่นบ่ล่ะคนเฮาเริ่มแคบแล้วเด้
อืม
นี่คันว่าเอามาให้ในเด้อเจ้าสิเอาอยู่บ่เขาก็เอามาให้
ไปหาบักหลายเลยเนาะผู้นั้นก็สั่งผู้นี้ก็สั่ง
ค่ะแม่น จิตใจของคนเรามันตกต่ำคือขอการขายน้ำผึ้งได้ขวดละ300ฉันก็มาส่งน้ำตาลให้เธอกินเธอไม่บริสุทธิ์แล้ว นี่ก็คือจิตใจของเธอเกิดความโลภแล้ว ผลสุดท้ายเธอเป็นอะไรเป็นมะเร็งตายเพราะคุณ ทำอะไรไว้อะ เฮาบ่ฮู้จักเฮาก็ว่าโอ๊ยข่อยบ่เคยได้เฮ็ดหยังซะนี่ข่อยบ่ได้เคยทำแท้งเพิ่นว่าตัวคุณไม่ได้เคยทำแท้งแต่คุณมีส่วนร่วมไหมร่วมค่ะคุณไปฆ่าไก่แม่ไข่นั่นแท้งบ่คะคุณกินไข่กินไข่มันแท้งบ่คะ กบแม่ไข่คุณกินบ่กินมันแท้งไหม ทั้งแท้งทั้งชีวิตเลยล่ะ นี่ทำไมเราถึงกินเจเรามารู้ศึกษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราอะไรไว้ให้5สิ่งก็คือสิ่งแรกคืออะไร เอาเบิ้งศีลหาบอกมาเบิ้งแม่ข้าม
บ่ฮู้ โอ้ค่ะห้ามฆ่าสัตว์อ่า
ห้ามอยู่ ถ้าเราไม่ฆ่าเราจะได้กินบ่ว่าแม่นบ่
มันว่าตัว
เมื่อเรายังกินเขาอยู่คุณก็ห้ามไม่ได้มิฉะนั้นข้อที่1คุณทำไม่ได้คุณก็ไม่ต้องมีข้อที่2ที่3คุณก็จะอยู่ในวังวน
เออ บ่ได้แล้วต้องไปกันหากบหาเขียดหาปูปลาหน้าน้ำ
ใช่คุณต้องอยู่วังวนคุณก็อยู่วังวนเกิดใช้กันอยู่อย่างนั้นแหละได้มากก็ไม่เท่าไหร่อะไรอะไรและฉันกินเจฉันกินอะไรแล้วคนพ้นกินเจมาก่อนตั้งแต่เกิดจน50
อืม อืม
ปี60 ปีทำไมอยู่ได้ แต่กี้เขาโอ้ยบ่ได้แล้ว เคยกินเนาะ เราต้องละจากปากของเราปล่อยจากปากไม่ใช่ปล่อยจากมืออย่างเดียวปล่อยจากมือจับตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นแต่คุณไม่ยอมปล่อยจากปากวันนี้คุณวันดีกินดีคุณอยากคุณก็เอาเขามากินเอาเขามาเข้าใส่ปากของคุณคุณก็ไปสวดมนต์ว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ใช่ คุณยังมีเนื้อเขาติดอยู่คุณพูดนี่แหละเขาบอกว่ามือถือสาก
ปากถือศีลบ่
ใช่ไหม แล้วคุณทำไม่บริสุทธิ์ เป็นหยังข่อยแห้งไปวัดไปว่าเป็นหยังจะต้องมาเกิดกับข่อยข่อยกับโบนาข่อยเข่งเป็นคนไปวัดไปว่าข่อยหูเบิดอันนั้นอันนี้ข่อยทำตั้งแต่บุญเป็นหยังกรรมจะมาตกกับข่อยมีคนพูดนะ
อืม
และทำไมฉันป่วยไม่หายสักที ฉันทำบ่ทำหัวมาดอกทำมาดุลละบ่เห็นได้หยังนี่แหละคุณก็ว่าอย่างนี้ แต่ที่จริงแล้วคุณต้องโมทนาขอบคุณที่คุณเป็นโรคเป็นภัยคุณยังได้มองเห็นโลกคุณยังได้ละลายกรรมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณแม้แต่ตื่นขึ้นมาคุณได้เห็นวันใหม่คนอื่นเขาไม่มีโอกาสได้มาเห็นฝนตกด้วยซ้ำไม่ได้เห็นแดดด้วยซ้ำตื่นขึ้นมาสิไปเกี่ยวเขาโอ้ยฝนหาขวาหาลงมึงกูสิไปเกี่ยวเขาก็ตกมาห้าม คนที่เขามีจิตใจบริสุทธิ์เขาจะตื่นมาขอบคุณที่วันนี้เราจะมาเห็นฝนตกขอบคุณวันนี้เราจะได้เห็นในแสงแดด แต่เราไม่เคยด่าโอ้ยฝนตกห้ามกูแล้วเนาะกูสิไปส่งลูกส่งหลานกูก็ไม่ได้ฝนก็ได้แน่
โอ้ยจะมันแดดคักแดดแน่ อ่า
ถ้าคุณไม่มีฝนสักวันหนึ่งคุณเหมือนประเทศอธิโอเปีย2 ปีไม่ตกหิวน้ำกินหอดน้ำเหี่ยว มันเป็นยังไงนั่นแหละก็คือเขาบาปเขาถึงได้ไปเกิดในนั้นเราเป็นคนบุญจึงอยู่ในใจกลางของโลกก็คือทวีปเอเชียของเรา นะมีน้ำมีฝนมีผู้ใดยังในประเทศไทยนี่แห่งนี้ค่ะมีกษัตริย์ที่
อืม
รัชพิษ